สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ วันนี้ผมมีรถมาอีกแล้วนะครับ เป็น Volvo นะครับ FM นะครับ FM FM แล้วก็ FMX นะครับ เวอร์ชั่น 1.2 นะครับ อันนี้เป็นลิงก์เป็นของGoogle Drive นะครับ Google Drive ก็เปิดเข้ามาปุ๊บก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ นี่ ดาวน์โหลดเลยนะครับ184 เมกะบิตนะครับ อันนี้รอสักครู่นะครับผม ความจะไวหรือจะช้านี่ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคของผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดโฟลเดอร์เลยครับผม เดี๋ยวขอดูภายในโฟลเดอร์ก่อน โอเค ไม่มีอะไร นะครับ ภายในโฟลเดอร์ไม่มีอะไร ก็เป็น zip file นะครับ ไม่ใช่ไฟล์ SCS นะเป็น zip file แสดงในโฟลเดอร์ โอเค แล้วก็เปิด Document ขึ้นมาครับผม เหมือนเดิมเลย Euro Truck Simulator 2 ไปที่โหมด แล้วก็ Volvo ครับผม Move เลยครับ Move to mode นะฮะ แค่นี้ก็เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เข้าเกมได้เลย โอเค เข้าเกมเสร็จก็ไปที่โหมด Manager นะครับ แล้วก็จะมีนี่ขึ้นมานะครับ เป็น mod ตัวนี้เลยนะครับ โอเค ลงได้นะครับ ติ๊กครับผมให้มันเป็นสีเขียวครับ ให้มันขึ้นช่องฝั่งนี้นะครับ ก็กด confirm ครับผม เอาละครับก็พอเข้าเกมมาเสร็จก็ไปที่ Truck Dealer เลยครับผม ไปที่ Asset Mod Dealer นะครับ ก็จะมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับ A มี Cab ก็ X
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
L L X L Cab นะครับ
All the
2 ตัวนี้มันต่างอ๋อไฟหน้าเหรอ
habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
เอาผมลองแต่งตัวนี้ดูก่อน
All alone on a mattress. I just wanna
มีอยู่3หัว
gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
โอเค
Natural, not a piece of
ช่วงล่างก็มีเตี้ยไหม
toes. Yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all
4x4
She has a reputation, don't
62
till I see it. So I want a demonstration, and I've always learned it better with the hands-on
64
So I need a private
66
If you get what I am saying.
หมดแล้ว
They say that she's not
เครื่องยนต์ก็จะมี 540
And it's got me so
สูงสุด
And I'm not the type to wait around, I've never hesitated.
เกียร์นะครับ มี 6 speed 12 speed I shift I shift Dual Clutch เหรอ มีเกียร์อะไรอีก โอเกียร์เยอะมากเลยครับ มาดูภายในกันบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มี ชุดสี มีเขียว แดง โอเค สีเหลือง ภายนอกตกแต่งอะไรได้บ้างครับ ปิ้น ไฟนะครับ โอเค ปิ้นตรงนี้เลือกปิ้นเป็นปิ้นได้
Yeah, I heard you look good in a sundress.
โอ้สวยครับสวย
Good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late.
ใส่เป็นปิ้น
I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right.
นี่คืออะไรครับ
I heard you're
แบรนด์เหรอ
by your girlfriends,
คืออะไร
'cause all the
ถังน้ำมัน
you deny. Yeah.
ข้างบนนี้แต่งได้อีกไหม กระจก ตรงนี้แหละครับ ใส่เป็นปิ้นได้อ๋อเยี่ยม ไม่มีอะไรยางเดิม ไม่มียางมาให้นะครับ กันเลาะ หมดหรือยังเอ่ย นี่ธงใช่ไหม น่าจะเป็น DLC ครับไม่อยากติ๊กครับเดี๋ยวเด้ง เดี๋ยวจะลองติ๊กดูก็ได้ครับนะผมไม่อยากให้มันเด้งออก ไม่รู้เหมือนกันว่า DLC มัน บาง DLC มันก็ เพราะว่าเราไม่มี DLC ครับเพราะว่าผมเป็นเกมแท้นะ DLC มันต้องซื้อนะครับชุดตกแต่ง นี่ ประมาณนี้หรือเปล่าหมดหรือยังครับ ข้างบนล่ะ อันนี้ก็สวยดี โอเค ถังน้ำมัน หมดแล้วมั้งครับเนี่ย นะดูช่วงท้ายหน่อยครับ โอเคประมาณนี้ นะฮะ มาดูภายในครับมีอะไรบ้าง พวงมาลัยล่ะ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย อันนี้ต้องเป็น DLC นะเนี่ย
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her
เอาละก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้ นี่ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งครับผม อีกคันหนึ่งมันเป็นเหมือนจะโหลดเตี้ยได้นะครับเหมือนจะโหลดเตี้ยได้ คันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันมีอยู่2คันนะ นี่มาดูอีกคันหนึ่งครับเป็นLXL นะครับ LXL Cap เนี่ย Custom ครับผม อันนี้น่าจะมี Lodex นะฮะ Lodex นี่เอาหัวแบบนี้ นี่ไง Lodex นี่ไงเตี้ยครับผม ถูกใจผมเลย นะครับถ้าเป็น62ก็ไม่เตี้ย นี่ก็ไม่เตี้ย ผมเอาเป็น Lodex แล้วกันนะ สายเตี้ยครับผมชอบเตี้ยครับ เครื่องยนต์ก็ ประมาณ500นะครับสูงสุดก็500นะ500 HP เกียร์ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ มีเยอะเลยเกียร์ 12 สปีด Normal car I shift ละ Heavy car I shift dual cut ไม่รู้มันเป็นยังไง ไม่รู้อันไหนดีนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เกียร์มันมีเยอะมาก Exercise ชุดสีแล้วครับ ชุดสีก็เหมือนเดิม เป็นสีเหลืองแล้วกัน มาครับ ตกแต่งครับผม ตกแต่งภายนอกครับ อ๋อ ไม่เอาไม่ปิด โชว์อย่างนี้แหละ มาดูตรงนี้นิดนึง มีอะไรไหม ไม่มีเลย นี่ เอาเตี้ยลงไปอีก เอา หายปิ้น สต็อก เอาสต็อกแล้วกันครับ สต็อกมัน โอเค มาดูไฟครับผม X non C non เนาะ ไฟดูยากนิดนึงครับ ต้องดูปิ้นเหรอครับ โอเค เอาเป็นปิ้นก็ได้ อันนี้กันชนนะครับ กันชนไม่มีอะไร อันนี้คืออะไรครับ อ๋อ ตะแกรงนะครับ กันหลอดไฟ อีกอันนึง เอาเป็นปิ้นไหม โอเค ใส่ไฟได้ด้วย อันนี้ ก็ใครที่ชอบไฟเยอะๆก็ใส่เลยนะครับ ผมไม่ <laughs> มันเยอะนะครับ ผมไม่อยากใส่นะครับ มันใช้เวลานะครับ โอเค ขึ้นไปข้างบนนิดนึง เฮ้ย อันไหนสวยเนี่ย อันนี้เหมือนจะสวยนะ มีอะไรอีกครับ ข้างบนล่ะครับ ไปดูข้างบนหน่อย เหมือนกันเลยเมื่อกี้ เอาแบบนี้แล้วกัน โอ้ ไฟแบบวอลโว่แล้ว อุ้ย สวยดีนะ ปกติมันมี 4 อันข้างล่าง โอเค ถ้าจะใส่ไฟอย่างนี้เราต้องใส่เหล็กอย่างนี้ มันจะได้ไม่ชนกัน ใส่แตรหน่อย ใส่แตรหน่อย ทันเดอร์แล้วกันครับ โอเค
You get what I am saying? And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait
อ๋ออันนี้เป็นโลโก้ตรงนี้นะครับ
but she's got me captivated, so the game I'm gonna play it.
หมดหรือยังเลย อันนี้ธงใช่ไหม ไม่อยากใส่ครับไม่ใส่ดีกว่า โลเอาแบบนี้แล้วกัน หมดหรือยังเอ่ยตรงนี้ครับปิ้นครับโอ้ใส่เป็นปิ้นได้ ยางก็ไม่มีนะครับ โอเคตรงนี้แล้วครับ ปิ้นครับผมว้าว มาตรงนี้ครับ สต็อก นี่แบบไหนแบบนี้ก็สวยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับหมดแล้วคร่าวๆ ขอเปลี่ยนยางตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อความหล่อนะ ยาง70 Energy Z
Hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah, they say she's too hot, they say she's too cold.
โอเค ผมใส่ยางหน้า50นะครับ หมดยังเอ่ย โอเคเสร็จเรียบร้อย ภายในล่ะครับมาดูภายในนิดนึง เหมือนเดิมครับผม อันนี้เป็น DLC นะเนี่ย มิชลินเนี่ยเป็น DLC ของผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับรถนะครับไม่เกี่ยวกับมอด โอเค หมดแล้ว อุ้ยหลังคาตรงนี้มันเปิดได้ด้วยเหรอ อย่างจ้าบครับโอเค confirm ครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลย ซื้อ เดี๋ยว
She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely.
โอเคครับ เสร็จแล้วก็กดซื้อเลยครับผม Move to เลย โอเค เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปที่ Trunk Manager ครับผม Volvo ครับ FH ครับ กด Drive ครับผม ไปฟังเสียงกันครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural,
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สวยดีนะครับ ผมว่าสวยนะ คันนี้เตี้ยดีครับ เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าเปิดกระจกได้ด้วยนะครับ กระจกไม่บั๊กนะครับ เดี๋ยวตั้งค่ากระจกแป๊บนึง Open Window นี่
She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely.
โอเค นี่ไงไม่นี่ครับ เปิดได้ครับ ฝั่งนี้ล่ะ นี่ เปิดได้ไม่บั๊กนะครับ แต่สแกนเนียคันที่แล้วมันบั๊กนะครับ คันนี้มันเป็น mod สำหรับเวอร์ชัน 1.37 เลยนะครับ โอเค สวย โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight.